สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะฝึกการอ่านผันอักษรกลางกับวรรณยุกต์ค่ะ มีทั้งหมด 9 ตัวค่ะ ผันได้ทั้งหมด 5 เสียง ให้เด็กๆ เปิดเล่มสีชมพูนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 12 และ 13 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ เด็กๆ เปิดหน้าที่ 12 จะเจอแบบนี้นะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวค่ะ เด็กๆ พูดตาม kru toon นะคะ ใช้นิ้วชี้ชี้ด้วยค่ะ ก จ ด ต ด ต บ ป อ มีทั้งหมด 9 ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ผันได้ทั้งหมด 5 เสียง มี 5 ช่องดังรูปนะคะ เด็กๆ อย่าลืมใช้นิ้วชี้ชี้และอ่านตาม kru toon นะคะ พร้อมแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก อ ากา กาไม้เอกกา กาไม้โทก้า กาไม้ตรีกา กาไม้จัตวากา ต่อไปเราจะอ่านทีเดียวเลยนะคะ กา ก่า ก้า กา ก๋า เก่งมากค่ะ ลองตัวต่อไปนะคะ จ อา จา จาไม้เอกจ่า จาไม้โทจ้า จาไม้ตรีจ๊า จาไม้จัตวาจ๋า ต่อไป จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า ต่อไปค่ะ ด อา ดา ดาไม้เอกดา ดาไม้โทด้า ดาไม้ตรีดา ดาไม้จัตวาดา ต่อไปอ่านรวมนะคะ ดา ด่า ด้า ดา ดา ต อา ตา ตาไม้เอกตา ตาไม้โทต้า ตาไม้ตรีตา ตาไม้จัตวาตา อ่านรวมนะคะ ตา ตา ต้า ตา ตา บ อา บา บาไม้เอกบา บาไม้โทบ้า บาไม้ตรีบา บาไม้จัตวาบา อ่านรวมนะคะ บา บ่า บ้า บา บา ป อา ปา ปาไม้เอกป่า ปาไม้โทป้า ปาไม้ตรีปา ปาไม้จัตวาป๋า อ่านรวมค่ะ เด็กๆ ปา ป่า ป้า ปา ป๋า อ อา อา อาไม้เอกอา อาไม้โทอ้า อาไม้ตรีอา อาไม้จัตวาอา อ่านรวมค่ะ เด็กๆ อา อ่า อ้า อา อา ต่อไปให้เด็กๆ เปิดหน้าที่ 13 นะคะ จ อี จี จีไม้เอกจี จีไม้โทจี้ จีไม้ตรีจี จีไม้จัตวาจี จี จี จี้ จี จี ตอ อี ตี ตีไม้เอกตี ตีไม้โทตี้ ตีไม้ตรีตี ตีไม้จัตวาตี อ่านรวมค่ะ ตี ตี ตี้ ตี ตี กอ อู กู กูไม้เอกกู กูไม้โทกู้ กูไม้ตรีกู กูไม้จัตวากู อ่านรวมค่ะ กู กู กู้ กู กู อ่ะ บอ อู บู บูไม้เอกบู บูไม้โทบู บูไม้ตรีบู บูไม้จัตวาบู อ่านรวมค่ะ บู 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 เก่งมากค่ะ ปอ เอ เป เปไม้เอกเป เปไม้โทเป้ เปไม้ตรีเป เปไม้จัตวาเป๋ อ่านรวมค่ะ เป เป๋ เป้ เป เป๋ อ่ะ ดอ เอ เด เดไม้เอกเด เดไม้โทเด เดไม้ตรีเด เดไม้จัตวาเด อ่านรวมนะคะเด็กๆ เด เด เด้ เด เด อ โอ โอ โอไม้เอกโอ โอไม้โทโอ โอไม้ตรีโอ โอไม้จัตวาโอ อ่านรวมค่ะ โอ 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 กอ แอ แก แกไม้เอกแก แกไม้โทแก้ แกไม้ตรีแก แกไม้จัตวาแก๋ อ่านรวมค่ะ แก แก่ แก้ แก แก๋ จอ อ จอ จอไม้เอกจอ จอไม้โทจ้อ จอไม้ตรีจอ จอไม้จัตวาจ๋อ อ่านรวมค่ะ จอ จ๋อ จ้อ จอ จ๋อ ตอ ไอ ไต ไตไม้เอกไต ไตไม้โทไต้ ไตไม้ตรีไต ไตไม้จัตวาไต อ่านรวมค่ะเด็กๆ ไต ไต่ ไต้ ไต ไต ตอ เอีย เตีย เตียไม้เอกเตีย เตียไม้โทเตี้ย เตียไม้ตรีเตีย เตียไม้จัตวาเตี๋ย เตีย เตี่ย เตี้ย เตีย เตี๋ย เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาทบทวนนะคะ การผันอักษรกลางนะคะ ได้ทั้งหมด 5 เสียง จะมีรูปเสียงสามัญ แล้วก็เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ